ยิงแอด Instagram นะคะ ผ่านมือถือกับผ่านคอมนะคะ ยิงแบบไหนดีนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะโค้ชแอ้มาทำคลิปตอบให้กับหลายๆคนนะคะ ที่ถามโค้ชแอ้มาว่าโค้ชคะ ถ้าวันนี้จะยิงแอดเนี่ย ใช้การยิงแอดแบบไหนบ้าง ยิงผ่านมือถือดีไหม หรือยิงผ่านคอมดีกว่านะคะ ถ้าถามส่วนตัวโค้ชแอ้นะคะ โค้ชแอ้บอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่โค้ชแอ้ยิงแอด Instagram มา สอง ปีนะทุกคน คือแบบมาโฟกัสที่ Instagram หลักๆเลยเนี่ยการยิงแอดตัวผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำค่อนข้างแม่นยำมากๆขึ้นนะคะ ถ้าวันนี้สมมติอ่ะโค้ชแอจะให้ไอเดียอย่างนี้ ถ้าสมมติวันนี้นะคะ คุณยิงแอดผ่านมือถืออย่างเดียวนะคะ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยของตัว ไอ จี เนี่ยมันจะไม่ค่อยแม่น มันจะเลือกได้ไม่เยอะ แต่ถ้าสมมติเราเลือกกลุ่มเป้าหมาย เราใช้ตัวยิงผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะค่อนข้างแม่น แล้วถ้าวันนี้เราไม่เคยยิงแอดตัวคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เราจะต้องเริ่มยังไงบ้างนะคะ วันนี้โค้ชแอมมาแจก trick ดีๆนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอมไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคนะคะ ในการยิงแอด Instagram รวมถึงทำการตลาดบน Instagram แบบง่ายๆ ปี สองพันยี่สิบสาม รับรองปังแน่นอนถ้าติดตามช่องโค้ชแอร์นะคะ โอเค เดี๋ยวโค้ชแอร์จะมาสอนนะคะ การยิงแอด ไอ จี อ่า ง่ายๆเลยนะคะทุกคนผ่านคอมพิวเตอร์นะก็คือ อ่า เดี๋ยวโค้ชแอร์จะมาแชร์หน้าจอการยิงแอดนะคะ ยิงแอดมือถือนะ เออ ยิงแอดผ่านคอมครั้งแรกนะคะ ทำยังไงนะ โอเค อ่ะ อันนี้นะคะก็คือให้เรามาที่ instagram dot com นะคะทุกคน คือถ้าใครที่มา อ่า ตัว Instagram อันนี้ครั้งแรกแนะนำให้คุณ อ่า เข้า Facebook นะ อันดับแรกคุณต้องเชื่อมบัญชีก่อนนะคะทุกคนต้องเชื่อมบัญชีของตัว อ่า ตัว Facebook กับ ไอ จี ก่อนนะคะ โดยวิธีการเชื่อมง่ายๆก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาที่เพจของทุกคนใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ Facebook อ่า อ่า มาที่ Facebook ของแบรนด์อันนี้นะคะทุกคน มาที่ Facebook ของแบรนด์อันนี้นะคะ แล้วก็ให้เรามาตั้งตรงนี้ อ่า Meta Suite ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็มากดเชื่อมถ้าใครที่ยังไม่เคยมีเนี่ยเขาก็คือเขาจะถามให้เชื่อมบัญชี แล้วเราก็กดล็อกอินเข้าปกติ ข้อดีเลยก็คือ ข้อดีเลยนะคะ โค้ชแออยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ อ่า เวลาที่เราเนี่ย อ่า ทำ Facebook กับ ไอ จี ขึ้นมาเนี่ย จริงๆอ่ะ อ่า ใน ไอ จี ก็คือเป็น Umbrella ก็คือเป็นของ Facebook ใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละแนะนำเลยนะคะทุกคนคุณ คุณก็คือถ้าใช้ตัวจัดการเดียวกันเนี่ยมันจะง่าย ยิ่งปีนี้นะคะ โค้ชแอบอกเลยว่า เฟซบุ๊กเนี่ย Meta เนี่ยเขาโฟกัสนะก็คือทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะเอามารวมอยู่ในตัวเครื่องมือทั้งหมดตรงนี้นะคะทุกคนเครื่องมือแบรนด์ทั้งหมดนะใครที่นึกการยิงแอดยังไงอันนี้คือเป็นตัวจัดการนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเดสก์ท็อปทั้งหมดนะคะของตัว ไอ จี เนาะเราก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ว่าคุณภาพคนถามว่าถ้าจะดูบัญชีโฆษณาของเรายิงแอดได้ไม่ได้ก็ให้มาตรงนี้ว่าคุณภาพบัญชีของคุณเป็นยังไงบ้างแอดโดนปิดบัญชีหรือเปล่าก็คือมาดูตรงนี้ถ้าสมมติแอดแล้วโดนปิดนะคะมันจะขึ้นเตือนแบบนี้เลยนะคะก็คือบัญชีนี้โอเคยิงแอดได้ปกติแต่ถ้ายิงไม่ได้เนี่ยก็คือเขาจะบอกเลยนะคะดูที่ตรงนี้ทุกอย่างนะทุกคนใครที่ยิงแอดมาแล้วนะโอเค พอเราเข้ามาที่ตัวบัญชีอันนี้นะคะก็คือ เข้ามาที่ตรงนี้ อันนี้ของแบรนด์ของโค้ชแอร์ใช่ไหมคะ แล้วเราจะมายิงแอดครั้งแรกนะคะทุกคนอ่ะสมมติเราอยากจะยิงแอด เราจะยิงโปรโมทโพสต์ตรงนี้นะคะทุกคนเราก็มากดที่ตรงนี้ได้เลย นี่ นี่ เราก็สามารถยิงแอดผ่านคอมครั้งแรกใครที่ยิงแอดผ่านคอมนะคะก็สามารถยิงเข้าโปรไฟล์วิวแบบนี้ได้เลยข้อดีนะคะของการยิงแอดผ่านคอม แนะนำโค้ชแอร์แนะนำเลยนะคะแนะนำลูกศิษย์เลยแนะนำคนที่ติดตามในช่องของโค้ชแอร์นะคือกลุ่มเป้าหมายมันจะละเอียดมากนะคะทุกคนกลุ่มเป้าหมายจะละเอียดมากกว่านะทุกคนกลุ่มเป้าหมายจะละเอียดมากกว่าอย่างเช่นเราสามารถ ใช้ตัวเรื่องการศึกษาใช่ไหมเห็นไหมเรื่องการเงินรายได้อันนี้นะคะคือความสนใจพฤติกรรมเนี่ยเราสามารถเลือกดูได้เลยนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากจะได้คนรวยคนมีตังก็สามารถมาเลือกความสนใจเห็นไหมคะได้แบบละเอียดเลยแล้วพฤติกรรมจะค่อนข้างแม่นนะคะคือถ้าสมมติเรายิงผ่าน มือถือเราจะไม่สามารถเลือกดูได้แบบนี้นะคะทุกคนอ่าเราแล้วพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเซฟนะคะแล้วก็ยิงแอดได้เลยจะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะ อ่า ไอ จี นะหรือ Facebook เนี่ยตอนนี้ไอ้เราสามารถเช็คค่าตรงนี้ได้ได้เลยนะแล้วนะคะทุกคนก็คืออันนี้มันโชว์ขึ้นแล้วนะคะก็ปกติแล้วตอนนี้แอดกลับมาปกติแล้วเราสามารถยิงแอดได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะโอเคสำหรับใครที่มีคำถามนะคะก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอมมาได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่วันนี้สนใจนะคะอยากจะลงเรียนกับโค้ชแอร์นะคะตอนนี้นะคะโค้ชแอร์กำลังเปิดคอร์สนะคะก็คือเป็นคอร์สยิงแอดนะคะ ไอ จี นะทุกคนเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็น advance ต้องบอกเลยว่าเป็นค่อนข้างเป็น advance นะคือเป็น ยิงแอดทั้งหมด สามสิบเอ็ด บท ตอนนี้ สามสิบ บทแล้วโค้ชแอร์เพิ่งเพิ่งสอนไปละเอียดมากๆทุกคนต้องบอกเลยว่าละเอียดมากๆ ใครที่ทำออนไลน์อยู่ทำ ไอ จี อยู่แล้วไม่ปังและอยากจะยิงแอดอยากจะเข้าใจในการทำออนไลน์อยากจะเข้าใจในการทำ Instagram นะคะ ทุกคนต่อยอดได้หมดเลยนะ ใครที่วันนี้เรียนในหน้าเพจแล้วนะคะ แล้วอยากจะมาเจอตัวอยากจะอยากจะคุยกับโค้ชแอ้นะคะ <laughs> ไม่ได้เจอตัวโทษที อยากจะมาคุยกับโค้ชแอ้นะโค้ชแอ้มีเอ่อ private ให้ด้วยนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ ทุกคนนะ ในราคาที่จากราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เหลือที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนคิวตอนนี้ไปจนถึง เกือบสิ้นเดือนมีนาแล้วนะคะ ทุกคนสามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอมาได้เลย ถ้าอยากจะปังนะทุกคน เพราะว่าโค้ชแอต้องบอกเลยว่าถ้าจะยิงแอดปีนี้นะ คุณต้องมีกลยุทธ์ คุณต้องเข้าใจแบรนด์คุณ คุณต้องทำหลายอย่าง ไม่สามารถที่จะกด boost post ได้เลย ถึง boost post นะ คุณยิงแอด boost post อย่างเดียวนะ คุณก็ไม่ปัง แล้วก็ค่า ad คุณแพงด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ trick อะไรบางอย่างนะคะ โอเคสำหรับใครที่พร้อมก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ แล้วก็มาลงเรียนกับโค้ชแอร์ได้เลย แล้วก็จะฝากกับทุกๆคนไว้เลยนะคะ ทุกคน ใครที่วันนี้เนาะมีคำถามอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเนี่ย โค้ชแอร์ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยจะแบบเหวี่ยงวีนแบบว่าเจอ ไอ จี Facebook มาแบบโดนปิด ad นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาเหวี่ยงกับแอดมินมาเหวี่ยงกับทีมงานโค้ชแอร์อย่างเงี้ยโค้ชแอร์ต้องบอกเลยนะว่าคือจริงๆเนี่ยถ้าคุณน่ะเอ่อติดต่อ ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็แนะนำให้เปิดเพจใหม่นะเปิด ไอ จี ใหม่มาเลยนะทุกคนอย่ามาเสียเวลาเลยเพราะตอนนี้นะคนเนี่ยเขาซื้อของจากอะไรรู้ไหมคนเขาซื้อของจากคอนเทนต์เขาไม่ได้ซื้อของจากยอดฟอลเพียงอย่างเดียวแค่เรามีตัวตนเราเอาหน้าออกนะคะแล้วก็เราอาจจะทำหลายช่องทางนิดนึงอย่างเงี้ยคุณก็สามารถขายของในออนไลน์ได้ด้วยนะคะโค้ชแอร์มี trick อะไรหลายๆอย่างนะถ้าใครสนใจก็สามารถมาลงเรียนกับโค้ชแอร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ